สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ากันมาอีกครั้งใน
งงคุยอยู่ดีๆหัน
เกาหลี แล้วก็ <laughs> จะงงอะไร มันก็กะลงที่ผมพักที่บอกมันจะอยู่ห่างไกลจาก จากในเมืองหน่อยก็เลยเออวันนี้จะบินกลับละก็เลยจะ หาประสบการณ์กับร้านแถวๆนี้เป็นร้าน local จริงผมชอบร้าน local มาก แต่วันนี้ยังไม่มีทริปนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะไปกินร้าน local ที่เป็นของ อ่าเหมือนร้านเซตอะผมเคยกินแถวแถวกังนัม บูดีมากประทับใจมากมีเซตน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่มีเวลาไปละ วันนี้ก็เลยมากินร้านแถวที่พัก ซึ่ง ลองสั่งก็มีพวก ข้าวข้าวบิบิมบับใช่ไหมครับมี หมูทอดทงคัตสึมีเกี๊ยว แล้วก็สามมากันสามคนก็สั่งไปสามอย่าง อันนี้ก็ปกติของเกาหลีนะครับเครื่องเคียงมา น่ากินมาก ซึ่งปกติแล้วเวลาผมกินน่ะ ผมจะกินแค่ ผมชอบกินข้าวเปล่ากับกิมจิก็อร่อยละ นี่คือดูน่ากินมากเนี่ยตัวโปรดเลยเนี่ย
แม่ก็ชอบกินใช่ไหมก็แบบกินเนี่ยก็จะประมาณสิบโมงครึ่ง
เดี๋ยวรอดูนะแต่เห็นปริมาณจะ
แล้วพอ เรา
เดี๋ยวรอดูว่าของที่มามันจะเป็นยังไงมั่ง
นั่งรถไฟไปก็ถึงประมาณสิบเอ็ดโมงก็พอดีเขาเปิดร้าน
มาแล้วนะครับอาหารกับที่สั่งมาอันนี้เจ้านายเขาชอบกิน เอ่อเกี๊ยวเกี๊ยวทอดแต่นี้คือเกี๊ยวทอดกรอบๆเลยนะเท่าไหร่นะ สามพันห้าร้อยวอน
สั่งมาอีกอันไหม
ก็สั่งดิอยากกินก็สั่ง
เดี๋ยวลองชิม
อันนี้คืออลังการล้านแปด ดูนะนี่ แค่แผ่นฝ่ามือ
อืม อร่อย
หมูทอดทงคัตสึ
อืม
อันนี้คือไส้ ไส้ของเกี๊ยว
มันดุ
อันนี้คือดูเซตเนี้ย เซตนี้จานใหญ่ๆใหญ่เท่าหน้านะฮะเท่าไหร่นะ เจ็ดพันห้าป่ะ
แบบพัน
เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าร้อยวอนก็ เท่าไหร่อ่ะ สองร้อย โดยประมาณเนี่ยจานเบลเลอร์เลยอันนี้บิบิมบับผมก็ มาตามสไตล์ครับชามใหญ่มาก ลอง local อย่างเงี้ยดีครับ
อร่อยไหม
ประเสริฐเลิศสีมณีเด้ง
ให้ปลากิน
รสชาติ
ไม่ไปดู
รสชาติเกี๊ยวอร่อย รสชาติเกี๊ยวอร่อยโอ้ยฟังเสียง ผมก็คือเสียงโอ้โหเขาไม่ได้หั่นมาให้หรอ
เปล่า ก็ประมาณนั้น
กรอบกรุบกริบ มีแตงกวาดองมีสลัดมีข้าวโพด
มันดูอร่อยเธอ
เกี๊ยวอร่อยนะเขาว่าเกี๊ยวอร่อยกัน ผมยังไม่ได้กิน นี่ครับตะเกียบ ช้อนแบบห่ออย่างดีเลยนะ น้ำซุป อันนี้บิบิมบับ มันต้องมากินเจ้าประจำเฮ้ยไม่ใช่ต้องมากิน original ของแท้อย่างนี้ นี่ใส่ซอสลงไป
อืม
ราคาถูกแต่ดี
หอมจัง
อร่อยไหมทงคัตสึอร่อยไหม
เนี่ยเอาเนี่ย
ทงคัตสึอร่อยไหม
ไม่ได้กินเลย
นี่สลัด
สลัดน้ำเปรี้ยวๆอร่อยดี
สลัดกะหล่ำ อ๋อ
เฮ้ยอร่อยมาก
คนแม่ห่วงหน้าคนลูกห่วงหน้าไม่ห่วงอร่อยไหมทงคัตสึอร่อยไหมหรือก็หมูนุ่มไหม
อือฮะ
อืม อ่าฮะ ผมก็กินนี่ก่อน บิมบับ
นี่ทำน้ำแข็งกินเดี๋ยวก่อน
บิมบับไข่จาไข่ไข่ดาวกรอบๆนะ ชอบชอบผักเยอะ
อืมน้ำอร่อยอะ
อันนี้รับการยืนยันนะครับว่า อร่อยจริงสำหรับ
감사합니다
맛있게 드세요
อร่อยจริงสำหรับเจ้า บิมบับ เอ้ยไม่ใช่อร่อยจริงสำหรับหมูกับเกี๊ยว
อืม
อ๋อแล้วไม่ใช่ผมได้คลุกข้าวอยู่
อ๋อ ก็นึกว่าคลุกเสร็จแล้ว ทำไม่ได้ ลองกินสีเองอร่อย
อืมหมูนุ่ม อ๋อหมูนุ่มอร่อยดี อันนี้บรรยากาศ local ล้วนๆเลยนะ ชัดเจนไม่มีนักท่องเที่ยว
มันมีที่ไหนที่มันแบบ แบบมันมีแบบมันมีบุฟเฟ่ต์เกี๊ยวป่ะมีที่ไหนที่มีบุฟเฟ่ต์เกี๊ยว
บุฟเฟ่ต์เกี๊ยวไม่เคยได้ยินนะ
หนูอยากให้มันมีให้มันมีบุฟเฟ่ต์เกี๊ยวแล้วก็มีเกี๊ยวแล้วก็มีพวกอะไรนะซาลาเปาเสี่ยวหลงเปา
สรุปนะเขาเรียกว่าบุฟเฟ่ต์ติ่มซำ
เออบุฟเฟ่ต์ติ่มซำมีปะ
เออ ที่ไทยไง
จริงเหรอ ไปแล้วก็ให้เราไปไทย
อันนี้ ผมเห็นกิมจิตัวหนึ่งอ่ะ
ลองชิม
ไม่เคยกินเลยคืออะไรเดี๋ยวกินเองลูก ปลาหมึกมะ อืม น่าจะเป็นปลาหมึก หรือเปล่าวะ
ไหน
เนี่ย
ไม่น่าจะไม่ใช่
น่าจะไอ้น่ะเล็กนิ่มๆอ่ะ
เอ้า
เค็มๆนะ อันนี้จะรสชาติเค็มๆอ่า
ทำไม่ได้อะ
กินกับข้าว
อืมสวยมากเลย เกาหลีที่ไหน
อืม อืม ของโปรด มีถั่วนะ ถั่วดำๆแต่รสชาติเป็นไง อันนี้ไม่เคยกิน
หวานป่ะ
หวานเหรอ
เปิดเอา
ถั่วดำเนี่ยครับ ไม่มีรสชาติอะไรนะ
ทำไมไม่มีส้มอ่ะ
กิมจิ
ไม่มา
อร่อย แนะนำนะครับ ใครมีโอกาสวันหลังอ่ะ ถ้ามาเที่ยวประเทศนั้นครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรเงี้ย มีเวลา ออกมาหาอะไรทำเงี้ย นอกเมือง หาอะไรอร่อยแปลกๆ ต้นตำรับจริงๆ ไม่ต้องขายนักท่องเที่ยว ไม่ต้องมีอารมณ์แบบปรับปรุงให้นักท่องเที่ยวกินอะไรเงี้ย รสชาติดั้งเดิม ผมว่ามันดีหืม
เรารู้ได้ไง เรารู้ได้ไง
ก็ดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ ใช่ไหม เขาจะดัดแปลงรสชาติไม่ให้ใครอะแบบเนี้ย
กินข้าวมันไม่กินหรอ
กินนะ
สนุกดีครับ อร่อยดี ได้ลองอร่อยก็ดีไปไม่อร่อยก็เฉยๆ enjoy ครับ